สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพุธที่16ครับถือว่าวันนี้วันเป็นวันนักขัตฤกษ์ครับวันมาฆบูชา อากาศวันนี้ก็ ไม่แดดครับอากาศกำลังดีเลย จังหวัดอื่นอาจจะพายุเข้ามีฝนตกนะครับแต่อยู่นี่ พิกัดด่านขุนทดโคราช อากาศกำลังดีครับ ครับ วันนี้ปล่อยสองแม่ลูกออกมากินหญ้าครับ เดี๋ยวพามาดูอัปเดต น้องนับหนึ่งวัวสายพันธุ์บราห์มันครับ หลังจากที่ คลอดออกมาวันที่4ผมเป็นห่วงกังวลเรื่องสายสะดือครับแต่ว่าวันนี้สายสะดือหลุดแล้ว แต่เดี๋ยวผมพาไปดูว่า เป็นยังไงครับ แต่ว่ายังน่าห่วงอยู่เพราะว่า จะมีแผลครับเดี๋ยวพาไปดู สองแม่ลูกก็กำลังกินหญ้าอยู่ครับ หญ้าไม่ค่อยเยอะแล้วล่ะครับผม ปล่อยให้กินทุกวันทุกวัน เราก็ตัดสำรองเผื่อไปครับช่วงบ่าย เนี่ยครับ ดูอะไรฮะ แอบดูเหรอ ไหนมาดูหน่อยมาดูหน่อย มาดูสะดือหน่อย เป็นยังไงมั่ง ขอดูสะดือหน่อย อยากหยอกอยากเล่นนะครับ ไหนให้ดูสะดือหน่อยดิไหนเป็นแผลหายยัง เนี่ยครับ จะเป็นแผลแดงๆหลังจากที่สะดือหลุด แต่ว่าถาม เจ้าของเก่าเขาแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายครับ แต่เรากังวล เราเห็นแล้วโอ้ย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  เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ อุ้ยชนทำไมวะเนี่ย เกินไปแล้วนะ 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 ดูครับแม่เขา หาหญ้ากินอย่างสบายอารมณ์ แล้วหนูล่ะ ฮะ กินหญ้ามั่งยังเนี่ย เออน่ะหัดกินดิ แม่นมไม่มีแล้วน่ะ เดี๋ยวแม่ก็ไม่มีนมให้กินแล้วไป กำลังดื้อกำลังซนครับ ดูหมาจะมาเล่นด้วย จะบวกกับหมาเหรอ จะบวกกับไข่ตุ๋นเหรอ นี่ครับดูเดี๋ยวดูสะดืออีกรอบหนึ่ง คลอดได้ ทั้งหมด ก็ตั้งแต่ วันศุกร์ที่4ครับวันนี้ก็ที่16 10กว่าวัน13วัน เนี่ยครับ ตอนแรกผมกังวลเรื่องสายสะดือมากเลยกลัวจะอักเสบ แต่ว่านี่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเรายังไม่เคยเลี้ยง เราเพิ่งเลี้ยงครั้งแรกนะครับ เอาสวัสดีลุงลุงป้าป้าหน่อยเร็ว นับหนึ่ง แม่อะไรไม่สนใจเลยนู่น ครับฝากด้วยนะครับผม ฝากพี่ๆเพื่อนด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ มือใหม่ ทำ YouTube ด้วยเลี้ยงวัวมือใหม่ด้วย ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ